ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฟิตเนสแล้วก็การออกกำลังกายกันแล้วกันวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการคาร์ดิโอนั่นเอง กับเรื่องที่ว่าคาร์ดิโอแล้วกล้ามหายจริงหรือเปล่า ในวงการของคนเล่นกล้ามหรือว่าออกกำลังกายนะมันจะมีความเชื่อแบบเก่าๆ ความเชื่อหนึ่งก็คือการคาร์ดิโอแล้วกล้ามคุณที่คุณเล่นมาแบบลำบากยากเข็ญมันจะหายไปมันจริงหรือเปล่า อย่างแรกคาร์ดิโอคืออะไรนะผมเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะผมเราจะอธิบายให้เข้าใจสั้นๆง่ายๆนะฮะก็คือการที่ออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่เน้นการบริหารหัวใจแล้วก็ปอด อย่างเช่น กิจกรรมที่ทำอะไรเป็นระยะเวลาช่วงเวลาหนึ่งอย่างเช่นการเดินวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำแล้วเราจะบริหารปอดกับหัวใจไปเพื่ออะไรกัน อย่างที่เราน่าจะเข้าใจกันในระดับหนึ่งเลยก็คือหัวใจนะฮะมันเป็นอวัยวะที่สำคัญลำดับต้นๆแทบจะที่สุดในร่างกายของมนุษย์เรา ซึ่งการที่เราบริหารหัวใจนั้นมันจะทำให้หัวใจเราสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น การที่เรามีหัวใจที่แข็งแรงนะฮะมันจะทำให้เราฟิต อย่างเช่นเราจะทำอะไรไม่เหนื่อยง่ายนะผมถ้าจะให้สังเกตง่ายที่สุดนั่นเอง แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าคาร์ดิโอแล้วกล้ามหาย คืออย่างนี้ครับผมการคาร์ดิโอเนี่ยมันไม่ได้ทำให้กล้ามของคุณหายนะผมมันจะทำให้กล้ามของคุณชัดขึ้นด้วยซ้ำนะผมอย่างที่ใครหลายคนเห็นแบบนักเพาะกายขนาดมิสเตอร์โอลิมเปียเขายังต้องคาร์ดิโอเลยนะฮะแล้วทำไมกล้ามเขาถึงไม่หายบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็เขาใช้ยาไงก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เขาจะ keep กล้ามแล้วก็ทำให้กล้ามมันขึ้นได้แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้กล้ามหายนะผมการคาร์ดิโอ แต่การคาร์ดิโอที่มากเกินไปต่างหากที่จะทำให้กล้ามของคุณหายแล้วก็เล็กลงนั่นเองทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นกัน คือร่างกายเรานะส่วนมากจะใช้พลังงานจากแป้งใช่ไหมก็คือข้าวข้าวก็คือสารอาหารจากพวกคาร์โบไฮเดรตก็คือ carb นั่นเองที่เรากินจากข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมปังอะไรพวกนี้มันคืออยู่ในจำพวกของคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb ซึ่งมันเป็นแหล่งพลังงานที่นำมาใช้ได้เร็วที่สุดอย่างเช่นเวลาก่อนออกกำลังกายเราจะต้องไปแบบกิน pre-workout หรือว่าไปกินข้าวมาก่อนเพื่อให้เรามีแรงไปทำอะไรต่างๆนั่นเองซึ่งการคาร์ดิโอที่หนักหรือว่านานเกินไปถึงกล้ามถึงหายคืออย่างนี้ครับผมพอเราคาร์ดิโอ มากจนเกินความจำเป็นนะอย่างเช่น เวลาคุณเห็นพวกนักวิ่งมาราธอนใช่ไหมหรือว่าแบบโอ้โหวิ่งเป็นซูเปอร์แมนเลยนะฮะวิ่งเป็นร้อยโลห้าสิบโลเดวิดกอกกินอะไรพวกนี้วิ่งเป็นวันนะครับผมคือร่างกายเราอ่ะ มันรับพลังงานมันก็จริงแต่ว่าไปถึงจุดหนึ่งอ่ะร่างกายเรามันใช้พลังงานมากจนเกินไปแล้วมันแหล่งพลังงานที่ร่างกายมันจะมองหาที่จะเอามาใช้ได้นอกจากแป้งก็คืออะไรก็คือกล้ามเนื้อนั่นเองมันก็จะเอากล้ามเนื้อนั่นนะมาใช้เป็นพลังงานที่จะให้เราทำกิจกรรมนั้นๆนะคือร่างกายเราอ่ะมันถูกโปรแกรมให้เอาชีวิตรอดนะผม คือมันร่างกายเราส่วนมากไม่ค่อยชอบกล้ามหรอกนะผมมันพยายามแบบหาพลังงานมาให้ร่างกายเราเพื่อที่จะ survive หรือว่าทำให้ผ่าน mission หรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆนั้นๆนั่นเองเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการคาร์ดิโอที่หนักหรือว่ามากเกินไปจะทำให้ร่างกายของคุณสูญเสียกล้ามเนื้อแต่ว่า อย่าเข้าใจผิดนะผมการคาร์ดิโอทั่วไปอ่ะคนปกติทั่วไปส่วนมากอ่ะไม่ได้คาร์ดิโอหนักขนาดแบบเดวิดก็อกกินหรือว่าเป็นนักวิ่งมาราธอนวิ่งวันละห้าสิบกิโลอะไรแบบนั้นยี่สิบกิโลอะไรแบบนั้นอ่ะคนทั่วไปไม่ได้คาร์ดิโอหนักขนาดนั้นส่วนมากคนทั่วไปก็อาจจะเดิน หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งอะไรแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้กล้ามของคุณหายมากขนาดนั้นนะผมเพราะฉะนั้นแล้วคาร์ดิโอไม่ได้ทำให้กล้ามของคุณหายแต่ว่าการที่คุณคาร์ดิโอมากเกินไปต่างหากที่จะทำให้กล้ามของคุณเล็กลงแล้วก็สูญเสียแล้วก็อาจจะหายไปนั่นเอง